เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนเข้าเยอะๆก่อน กดแชร์ให้หน่อย กดแชร์ให้หน่อย กดแชร์ให้หน่อยครับ ผมจะ ชี้แจงทีเดียวเลย กดแชร์ให้ผมหน่อย เปิดไฟก่อน แป๊บนึง กดแชร์ให้หน่อยครับทุกคน จะได้เห็นกันเยอะๆ ผมได้พูดทีเดียวนะ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงเด้อจ้า สวัสดีครับ กดแชร์ให้หน่อยครับ ผมพูดครั้งเดียวนะครับ เรื่องวัยรุ่นภาคกลางนะ เดี๋ยวผมจะพูดครั้งเดียวเลย ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันวุ่นวายโพสต์กัน ทั้งโพสต์ทั้งเม้นต์กันแซบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีทุกคนเลยครับพี่ สวัสดีพันกว่าคนเลยครับพี่ กดแชร์ให้หน่อยครับพี่ สวัสดีครับอาจารย์เอ็มชลบุรี สวัสดีครับ ไม่ผมจะชี้แจงเรื่องนี้ครับอาจารย์เอ็มเรื่องเรื่องที่ผมโพส TikTok เรื่องวัยรุ่นภาคกลางอะที่ผมพูดถึงพวกเพื่อนผมอะ เออแต่ว่าผมพูดกว้างไปไง นั่นแหละครับ พวกก็เลยเดือดร้อนเลยทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวเลย ผมอยู่ภาค เอ พี ไอ สวัสดีวัยรุ่นภาคกลาง สวัสดีครับ เนี่ยผมฝากกดแชร์หน่อยถึงถึงสักสี่ห้าพันคนเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเลย นะครับ ผมพูดทีเดียวเลยเพราะว่า คนจะได้เห็นเยอะนะครับ จะได้ฟังทีเดียวเลย ขอบคุณมากครับที่เข้ามานะครับ ฝากกดแชร์ด้วยครับ น้องๆกดกดแชร์ให้หน่อยครับ เนี่ยแชร์ตรงข้างล่างเนี่ย มันจะมีให้กดแชร์อยู่อะ กดด่วนเลย ด่วนๆเลยผมพูดทีเดียวไง สวัสดีครับ สวัสดีครับพงศวัสดิ์ ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีอาร์มเอสตอง สวัสดีทุกคนเลยครับที่เข้ามาผมฝากกดแชร์ให้ผมก่อนหน่อยครับนะผมจะได้พูดทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยด่วนๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวเลยสักห้าพันคนเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเลย ผมจะอธิบายให้ฟัง ผมจะขอจบจบในไลฟ์นี้เลยนะครับ ใน ในไลฟ์เดียวเลยนะครับ เอ่อจะได้จบปัญหาเลยนะครับ ไม่ต้องมีปัญหานะครับ เรื่องที่ว่าเราพูดพาดพิงกันอะไรเงี้ย แชร์แล้วได้อะไรช่างสรรแชร์แล้วผมก็จะไปหาช่างสรรเนี่ยไปเสิร์ฟช่างสรรไง <laughs> เนี่ยช่างสรรอยู่ฟังด้วยนะ รั่วเลยละลูกพี่ <laughs> โอเคจะได้จบจบใช่ครับ สุภกิจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยครับ แชร์ด่วนๆเลยครับ แชร์แบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับ แชร์ให้แชร์ให้คนที่เขาเดือดร้อนได้เห็นด้วยนะครับ ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่พอใจผมเนี่ย ให้เขาได้เห็นด้วยนะครับ เออเขาจะได้เข้าใจกันนะครับ ไม่ชอบผมไม่เป็นไรนะครับ ไม่อยากติดตามผมไม่เป็นไรนะครับ จะเกลียดผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่แต่แต่ว่าเราจะเคลียร์กันให้เข้าใจนะครับ เออประมาณนี้ ผมผมไม่ซีเรียสนะครับ คนรักคนเกลียดมีเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของผมนี่คนรักมีร้อยคนเกลียดเป็นล้าน เข้าใจอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ย ผมฝากกดแชร์หน่อยเนี่ย ผมได้พูดทีเดียวนะ จะสี่พันคนแล้วนะครับ กดแชร์ด่วนๆเลยครับ ผมได้พูดทีเดียวได้เข้าใจกันนะแล้วตอนนี้โพสต์มันเดือดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครโพสต์นะ เป็นเป็นเป็นโพสต์ทางภาคกลางนะครับ ทางบ้านผมด้วยทางสุพรรณนะครับ เดือดจัดเลยนะครับ เดือดแบบว่าเอามาม่าจุ่มลงไปได้แดกเลยอย่างเงี้ยครับเออผมก็งงนะปกติแล้วเนี่ย เวลาผมทำคลิปหรือว่าผมอะไรเงี้ย ผมก็จะพูดถึงเพื่อนเพื่อนผมอยู่แล้วนะครับ นะ กดแชร์ด่วนๆครับพี่ กดแชร์ด่วนๆครับพี่นะครับ กดแชร์ด่วนๆเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยนะ ผมจะได้พูดทีเดียว มามาบ้านจันฟ้าง เดี๋ยวผมไปครับ ไปอยู่แล้วครับ วันเนี่ยวันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปอยู่แล้ว ผมทุกเรือไปด้วย ผมเอาเรือไปเล่นด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ แชร์แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ใครที่แชร์แล้วขอบคุณมากครับ ให้ถึงห้าห้าห้าพันคนเดี๋ยวผมพูดทีเดียวเลยนะครับ ขอบคุณครับ จุฬาลักษณ์ save สอจอไม่ต้อง save ผมก็ได้ครับ ผมแกล้งหยอกกันกับเพื่อนครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้เฉยนะครับสวัสดีพี่โจ้แคมซิ่งแปดริ้วด้วยครับสวัสดีทุกคนเลยครับ จะห้าพันแล้วผมได้พูดทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ผมผมพูดจริงจังเลยนะสวัสดีสลันยูด้วยนะครับ อภิชาติฟาร์มไก่ไก่นะครับผม ขอบคุณพี่ยูด้วยนะครับ นี่สวัสดีครับ ครับพี่โจแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวรอครบห้าพันคนพี่โจแคมซิ่งงานแข่งและอย่างดีต้องงานพี่โจนะครับ รอแป๊บหนึ่งพี่ ขอแป๊บหนึ่งพี่ห้าพันคนปั๊บผมพูดเลยพี่ เดี๋ยวขอให้กดไลค์กดแชร์นิดนึงครับแล้วผมจะได้พูดทีเดียวเลย รู้เรื่องครับเจอเจอกันครับเต่าใจแอนครับผม เดี๋ยวพาไปขี่เรือ สวัสดีครับ ธนวัฒน์สวัสดีครับ เนี่ยครับ อีกอีกสองร้อยคนเองนะ ผมจะได้พูดเลย เดี๋ยวหวัดดีอย่างเป็นทางการด้วย หกนาทีแล้ว เก้าร้อยแชร์แล้ว จัดไป มีใครอัดจอไปลงกูว่าน่าจะมีนะอัดจอไปลง TikTok อะครับอัดอัดก็เอาไปอัดดีๆนะครับไม่ใช่เอาไปอัดให้คนเขาทะเลาะกันนะ นะครับเสิร์ฟหน่อยหวัดดี หวัดดีลูกพี่ด้วยหวัดดีครับโอ้โหหวัดดีพี่จอร์ดด้วยครับหนึ่งหนึ่งห้าช็อปนะครับขอนแก่นทำรถ circuit นะครับ วัยรุ่นโคราชทักมาหาผม อ๋อ ครับ หวัดดีครับหวัดดีครับพี่แบงค์หน้าดูเครียดๆไม่ได้เครียดพี่เพิ่งตื่นเลยหนู เพิ่งตื่นเลยนะ เพิ่งตื่นนอนลูกพี่โทรมาเมื่อเช้าเลยเพิ่งตื่นนอน เพิ่งจะลุกมาเมื่อกี้เลยล้างหน้าแปรงฟันลงมาเลยน้ำไม่อาบเหี้ย ครับโอเค ห้าพันคนแล้วนะครับอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือ เวลาเนี่ยผมทำคลิปนะครับผมจะโอ้โหเหี้ยหน้ากูแม่งกูง่วงชิบหาย เวลาผมทำคลิปนะครับผมจะ ไม่พูดถึงคนที่ผมไม่รู้จักนะครับไม่พูดถึงคนที่ผมไม่รู้จักส่วนใหญ่เวลาผมทำคลิปผมจะพูดถึงพี่ยูนะครับเต้าหู้นะครับหรือว่าเป็นไอเฟิร์สช่างสันช่างเดชอย่างเงี้ยคือคนที่ผมรู้จักอย่างช่างตุ๊กพรมแดนอย่างเงี้ยนะครับผมคือเป็นคนที่ผมสนิทอย่างเงี้ยนะครับผม หรือว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างอ่าช่างเบนซ์เพชรเกษมอย่างเงี้ย เออคือเอาง่ายๆคือเฉพาะคนที่ผมสนิทนะครับหรือพี่ออฟทับคออย่างเงี้ยคือสนิทจริงๆพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งอย่างเงี้ยคือถามว่าคนที่เรารู้จักมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วทีเนี้ย มันมีอยู่วันหนึ่งว่า คือน้องๆผมนะครับที่อยู่อยุธยาเขาบอกกันเลยว่าเดี๋ยวพี่ได้รู้จักวัยรุ่นภาคกลางอะไรประมาณนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดที่จะไปวิ่งรถอ่าห้าเจ็ดล่างเดิมกันนะครับผมก็เลยนะครับแล้วทีเนี้ย TikTok เนี่ย มันลงคลิปได้แค่สิบห้าวินะครับผมผมมันพูดไม่ทันอยู่แล้วถ้าจะให้เรียงหมดว่ามีใครบ้างใครบ้างใครบ้างอย่างเงี้ยผมก็เลยพูดไปว่าเหมาเป็นวัยรุ่นภาคกลางนะครับพอผมเหมาเป็นวัยรุ่นภาคกลางปั๊บเนี่ย มันเลยเป็นปัญหานะครับของทุกคนนะครับว่าผมเนี่ยไปท้าวัยรุ่นภาคกลางทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอู่ช่างหรือว่าเป็นเพื่อนๆเงี้ยเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับวุ่นวายกันไปหมดเลยว่าไอ้เหี้ยสจแม่งท้าแม่งต้องออกไปวิ่งแล้วมึงแม่งท้ามั่วซั่วเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยผมต้องขอโทษนะครับทุกคนเลยนะครับที่เป็นวัยรุ่นภาคกลางเลยนะครับที่ อยู่ภาคกลางนั่นแหละนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนสุพรรณนะครับก็เอาง่ายๆนะครับแล้วก็แต่ว่าผมมาอยู่ที่นี่เป็นขอนแก่นนะเออเป็นแม่เป็นขอนแก่นทีนี้ปั๊บ ผมก็เลยต้องขอโทษก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดพาดพาดพิงถึงคนภาคกลางเลยแต่เพียงแค่ผมใช้คำพูดผิดนะครับผมผมใช้คำพูดผิดที่พูดไปว่าวัยรุ่นภาคกลางมาเจอกูหน่อยรถแรงแรงแรงหน้าเฟสนะครับผมอันนี้คือผมพูดถึงเพื่อนของผมนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงเลยก็คือมีน้องมีน้องเฟิร์สนะครับเฟิร์สเซอร์เวย์นะครับมีช่างสันบางไทรช่างตุ๊กพรมแดนช่างเดชยุทธยายูแปดเลี้ยวนะครับพี่โจ้แคมซิ่งนะครับผมไอ้ต้นซาเล้งนะครับผมก็จะมีกันอยู่แค่นี้นะครับที่โพสต์ขิงกันนะครับก็คือวันทริปเนี่ยที่ผมจะไปทริปก็คือไปขี่รถเล่นกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ได้แบบว่าจะชักชวนใครให้ไปวุ่นวายกันอะไรยังไงนะครับแล้วก็เรื่องที่ มีประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยว่า ไอ้สจมึงไปท้าวัยรุ่นภาคกลางนะครับผมไม่ได้ท้านะครับคือผมท้าเพื่อนผมนะครับถ้าผมพูดแล้วทุกคนไม่สบายใจนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับใครหรือว่าอยากจะทะเลาะกับใครนะครับ อ่าประมาณนี้ครับส่วน เรื่องที่มีปัญหาที่เป็นโพสต์ไปแล้วนะครับเป็นโพสต์ไปแล้วเรื่องท้าท้าวิ่งแบบว่าเดิมพงเดิมพันเรื่องเชงอะไรก็เดี๋ยวผมมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมขอชี้แจงรอบแรกก่อนเลยคือ ผมเนี่ย ไม่ได้ว่านะครับผมไม่ได้ว่าคือกูไม่ได้ร้องไห้นะครับคือกูเพิ่งตื่นนอนนะครับดูหน้าเพิ่งจะตื่นนอนไม่ได้ร้องไห้นะผมไม่รู้จะร้องไห้ทำไมนะครับผมไม่ได้ร้องไห้อยู่แล้ว นะครับก็เพิ่งตื่นนอนไอ้เหี้ยดูตากูดิ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นขึ้นมาเลยเมื่อกี้พี่โยปลุกนะครับก็ฝากฝากด้วยนะครับ ฝากถึงวัยรุ่นภาคกลางด้วยว่า ขอโทษหลายๆพูดผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ท้าเล่นกับเพื่อนแต่ว่าพวกจริงจังเลยนะครับก็ ประมาณนี้เนี่ยครับผมก็ออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าไปถามแข่งกับใครหรือว่าไปขิงใครที่อยู่ภาคกลางผมรู้ครับว่ารถแรงๆมันก็มีทั่วไปนะครับผมแต่ว่า ผมขอวิ่งแค่กับเพื่อนผมแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้ เอ่อมัน TikTok มีสิบหกวิก็กูเปลี่ยนไม่เป็นครับกูเปลี่ยนมันกดปั๊บมันก็เป็นสิบห้าวินะครับผมประมาณนั้นนะครับเออแต่มันต้องเลื่อนเปลี่ยนนะครับกูก็เพิ่งรู้กูโง่ครับขอโทษ นะครับ ประมาณนี้เออแล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของที่โพสต์เป็นดราม่ากันเนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยมันหนักหนักเลยนะครับหนักเลยก็อาจจะมีถึงขั้น ได้แข่งรถกันอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ขอแข่งในสนามนะครับเดี๋ยวผมขอคุยเรื่องกติกาเลยจบแล้วเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีนึงแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าณที่นี้ก็คือ ทางผมก็โอเคนะครับทางผมก็โอเคคือผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาเรื่องหรือไม่ได้ไปก้าวร้าวพี่ๆหรือไม่ได้ไปอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าในเมื่อ แบบว่ามันไม่จบสักทีก็ ก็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 ต้องก็ก็คงต้องวิ่งนะครับแต่ยังไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงโอเคครับผมก็ขอจบการพูดแต่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า ต้องทำงานอีกวุ่นวายนะครับวุ่นวายเพราะว่าตอนนี้มีทำรถให้เพื่อนอีกหลายคันนะครับเห็นไหม เนี่ยครับประมาณนี้ครับก็ฝากไปด้วยนะครับไม่ได้อยากทะเลาะกับใครนะก็ตื่นมาก็อยากจะสดใสนะครับก็นั่นแหละครับไม่ได้ทะเลาะกับใครนะครับวัยรุ่นภาคกลางนะครับ ไม่ต้องเตรียมเสิร์ฟหน้ากูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้หมายถึงพวกคุณนะครับขออภัยในบางลีลาด้วย ไอ้เหี้ยพูดผิดชีวิตเปลี่ยนจริงนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ลบนะครับ แล้วพี่กับพี่เบลกูไม่มีปัญหาอะไรกับไอเบลครับไอเบลก็คนรู้จักกันยูทูบเบอร์ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ต้องมั่วนะครับ อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยวมั่ว เอาแค่เอาแค่ผมกับวัยรุ่นภาคกลางเอาให้จบก่อนนะครับ ก็โอเค ผมก็ขอโทษนะครับวัยรุ่นภาคกลางด้วยนะครับ ที่ พูดแล้วกระทบแรงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่เป็นใครที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมจะเกลียดผมก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือถือว่าผมได้ออกมาพูดแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณพี่โจ้นะครับ ขอบคุณพี่โจ้แคมซิ่งนะครับแปดริ้วนะครับ ขอบคุณพี่ยูแปดริ้วนะครับ ขอบคุณช่างสันช่างเดชแล้วก็น้องเฟิร์สด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนพี่ตุ๊กพรมแดนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มาฟังสรุปอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ชอบก็ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ต้องชอบนะครับ ผมไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ